อี ส้มตำสกปรกฉันเห็นในข่าวมานักต่อนักละ มีแต่หนอน แบบเนี้ยกินไม่ลงหรอก
ส้มตำไหมจ๊ะครก20 บาทเองนะ ส้มตำไหมจ๊ะ20 บาทเองนะ ส้มตำไหมจ๊ะครก20 บาทเองนะ
ไม่เอาหรอก อี ส้มตำสกปรกฉันเห็นในข่าวมานักต่อนักละ มีแต่หนอน แบบเนี้ยกินไม่ลงหรอก
แต่ว่าร้านฉันอ่ะไม่มีหนอนแน่นอนจ้ะเพราะว่าฉันทำเองอีกอย่างหนึ่งอ่ะน้ำปลาร้าฉันก็ต้มสุกหมดแล้วอ่ะจ้ะ
ฉันไม่เชื่อหรอก แล้วนี่แกมาขายส้มตำใกล้ออฟฟิศฉันได้ไงเนี่ย
เออ พอดีว่าตอนนี้มันก็ใกล้เที่ยงแล้วอะจ้ะฉันเห็นว่า เดี๋ยวพนักงานเขาก็ออกมากันก็เลยว่ามาขายตรงนี้ก่อน ฉันขอเวลาครึ่งชั่วโมงได้ไหมจ๊ะเดี๋ยวเที่ยงครึ่งปุ๊บอะเดี๋ยวฉันออกไปเลยจ้ะ
ไม่ได้ คนทำงานออฟฟิศแถวเนี้ยไม่มีใครอยากกินส้มตำสกปรกโสโครกหรอกนะ
แต่ว่าฉันก็มีลูกค้ามาซื้อบ่อยอยู่นะจ๊ะ
ไม่รู้แหละ แกออกไปได้ละ มันเกะกะ
แต่ฉันคิดว่าฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้เกะกะใครเลยนะจ๊ะ
ก็มันเกะกะสายตาฉันไง หรือจะต้องให้ฉันเรียกรปภ.
ก็ได้จ้ะ ขอโทษนะจ๊ะ
เฮ้ยคุณ เดี๋ยวก่อน
นี่คุณเดินให้ดูทางหน่อยดิตาบอดหรือไง
ขอโทษค่ะ นี่คุณเป็นยังไงบ้างคะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
โอเคค่ะแล้วนี่คุณจะไปไหนเดี๋ยวฉันไปส่งก็ได้ค่ะ
บ้านผมอยู่ข้างหน้านะครับ
อ๋อ ค่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปส่งค่ะ ทำไมโคกแตกหมดแล้วอ่ะแล้วอย่างนี้จะเอาโคกที่ไหนมาทำมาหากินล่ะเนี่ย ส้มตำไหมจ๊ะส้มตำครก20 บาทเองนะจ๊ะ
แม่ค้าเอาตำปูปลาร้าครบรสที่หนึ่ง
ได้เลยจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแม่ค้า
ฮะ
ทำไมเอาขวดน้ำมาทำเป็นโค้กแบบเนี้ย
อ๋อพอดีว่าโคกอันเก่าฉันน่ะมันแตกไปแล้วอะจ้ะพอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอะจ้ะ
แล้วดูสิ ใช้ขวดเก่าหรือเปล่าสะอาดไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ขวดเก่าเลยนะจ๊ะฉันน่ะไปซื้อน้ำมาแล้วก็เทน้ำทิ้งหลังจากนั้นก็ตัดขวดยังไม่ผ่านการใช้งานใดๆเลยจ้ะสะอาดแน่นอน
นี่คิดว่าเล่นขายของเหรอถึงได้ทำแบบเนี้ยฮะ
ฉันไม่มีความคิดแบบนั้นเลยนะจ๊ะแต่ว่าฉันยังไม่มีเงินพอที่จะไปซื้อครกใหม่เลยอะจ้ะ
ส้มตำขวดพลาสติกแบบเนี้ย ผมไม่ซื้อกินหรอกมันอันตราย
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะลูกค้า
นี่
คุณอย่าไล่ฉันเลยนะจ๊ะที่ตรงเนี้ยมันก็ไม่ใกล้ออฟฟิศคุณเลยอะ
ฉันไม่ได้จะมาไล่ซะหน่อย อะ
อะไรกันจ๊ะ
รับไปสิ
โคกใหม่ด้วยอะจ้ะ
ก็โคกเดิมเธอแตกไปไม่ใช่เหรอ
คุณรู้ด้วยเหรอจ๊ะ
ก็ใช่อะสิ ฉันเห็นเธอช่วยคนตาบอด โคกทำมาหากินของเธอก็เลยแตกไง
จริงด้วยจ้ะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอก คนทำดีก็ต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทนไม่ใช่เหรอ
จ้ะ ฉันก็ไม่รู้จะ มีอะไรมาตอบแทนคุณเลยอะเอาอย่างนี้ไหมจ๊ะเดี๋ยวฉันจะตำปูปลาร้าอร่อยอร่อยให้คุณกินดีไหมจ๊ะ
ฉันกินปลาร้าไม่ได้อะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
ก็เมื่อก่อนตอนเด็กอะ ฉันก็ไม่ได้เป็นคนเกลียดปลาร้าอะไรหรอกนะ แต่ว่าฉันโดนเพื่อนแกล้งเอาปลาร้าเป็นตัวมาใส่ไว้ที่หลังอะ จนทำให้ฉันกลัวปลาร้ามาจนถึงทุกวันนี้อะ
จริงเหรอจ๊ะ จริงๆคนเราอ่ะไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ไม่ควรแกล้งกันเลยดูสิทำให้คุณมีปมจนถึงทุกวันนี้ ยังไงก็สู้ๆนะคะขอให้คุณอ่ะผ่านพ้นความรู้สึกนี้ไปไวๆนะจ๊ะ
อืม
ถ้าคุณไม่ชอบปลาร้างั้นเดี๋ยวฉันตำไทยให้กินก็ได้จ้ะฝีมือฉันอร่อยนะ
อืมตำไทยก็ตำไทย
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
อืม รีบๆตำด้วยล่ะฉันหิว
จ้ะ